สวัสดีครับ สวัสดี คุณพี่พิสิทธิ์เนาะ อยู่ที่ อ่อนนุชกรุงเทพนะครับ ของคุณพี่เสร็จแล้วนะครับ พอดี อ่ามันติดที่สีนะพี่สีไม่ค่อยแห้งก็เลย อ่ายังส่งไม่ทันน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว แจ้งขนส่งเข้ามาให้นะครับ เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดไปเดี๋ยวสีมันจะมีปัญหานะครับ ก็เลย เอาให้สีมันแห้งแน่ใจก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับ คุณพี่วิสิตนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ สั่งเตาอบ แบบไร้ควันนะครับ เอาไปให้ลูกชายเนาะ นี่นะครับค่ำนิดนึงเนาะพี่เนาะ ลูกชายท่าน เรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาตินะครับ เนาะ จะปิดเทอมวันที่สิบหกนี้ก็เลย จะเอาเตาไปสังสรรค์นะโอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ ต้องขอประทานโทษนะครับที่ล่าช้านิดนึงเนาะ ที่จริงมันก็เสร็จนานแล้วแต่ว่าสีมันยังไม่แห้งดีก็เลย ต้องอบสีนิดนึงเนาะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้แต่เช้าถึงก็ประมาณ วันที่สิบเอ็ดน่าจะถึงนะครับสิบเอ็ดน่าจะถึงไม่น่าพลาดเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับ สีอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย โอเคตะแกรงเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับ อ่าถอดออกได้เนาะ แล้วก็มีขา มีขา โอ้ดู <laughs> สียังติดนิ้วอยู่เลย มีขาต่อให้สี่ขานะครับ แล้วก็อันนี้ที่เป็นตะแกรงใส่ถ่านนะครับ ยกออกได้เนาะนะครับ แกรงใส่ถ่านยกได้นะครับ สองข้างนะครับ โอเคครับ มีขาต่อขาต่อสวมสวมใส่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันมีขาต่ออยู่นะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ